ขอเหอะแบบ ขอให้ผมได้สัมผัสแบบไม่ต้องการันตีก็ได้เลยอะไรเงี้ยขอเหอะ มาเถอะ มาเถอะ มาสักทีที่ มาฮะคลิปนี้นี่เราก็รู้ว่าเสี่ยงแต่ก็อยากจะขอลองนะฮะผมตู้ใหม่มาเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาตามลุ่มแม่น้ำว่าเธอช่างดีเหลือเกินนะฮะแต่ว่าอันนี้ได้มาแล้วดับดันเฮง ได้มาตู้ที่แล้ว ตอนนี้มีตั๋วทั้งหมด19ใบไก่ 9,600 ไม่แน่ใจว่ามันได้กี่โลอะ แต่ว่าเหมือนมันจะมีแจกฟรีใช่ไหมเหมือนจะมีแจกฟรีนี่ไงรับเลยได้มาอีก10ขอบคุณครับเนี่ยรู้ว่าเสี่ยงก็ยังจะขอลองเลยเนี่ย และดูนะแต่ละตัวนะ นู่นนะตู้หน้า น้องตัวสีแดงๆตัวนั้นน่ะ นั่นก็อยากได้นะ แต่ตัวนี้เขาก็บอกว่าแรงนะเป็นสายฟรีนี่ลำบากใจเหลือเกินนะฮะ ต้องบริหารเจมบริหารเพชรดีๆนะมาอีกสักหนึ่งใบ ขอบคุณครับ มีเท่าไหร่ก็ ไปหมดเลยแล้วกันก็ให้มาเยอะสักขนาดนี้แล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คลิปนี้เราทำมาเพื่อเสี่ยงดวงอยู่แล้ว ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละไปเลย30ใช่ไหม มันการันตีเดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดแป๊บหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าตัวผมเองนั้นประวัติการเปิดมัน โอเค รูนเหมยล่าสุดให้ตายเถอะ นะครับผมทำการโหวตเลยครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านคิดว่าผมจะเปิดได้ไหมจะเปิดได้ตอนกี่โล ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันไปเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เขาว่ามันดีอะของมันก็ต้องมีปะล่ะ ว่าวไปแล้วหนึ่ง ข้ามเด้รออะไร อ้าวได้การ์ดใหม่ฮะได้ไลท์โคนใหม่แดนแดชแดน ยังไม่มีเพิ่งได้ครั้งแรกด้วย ไปเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลา คือต้องยอมรับเลยว่า ผมค่อนข้างจะเกลือบ่อยมากเลยล่ะ ได้ติงหยุนมา2แล้วไปครับ30เนี่ยครับผมชีวิตผมก็เป็นอย่างนี้แหละถ้าไม่การันตีก็ไม่เคยได้ทอง แถมพอทองทีไรมันก็ หลุดเลททุกที เศร้าใจหายเลย40ครับไป เห็นไหม ผมบอกแล้วดวงผมอะมัน ผมละเหนื่อยใจเหนื่อยใจจริงๆ เท่าไหร่วะ40แล้วใช่ป่ะ50มา เนี่ย เป็นซะอย่างเงี้ยดวงผมอะขอบ่นอะ ขอบ่นหน่อยเถอะ ไม่ต้องมาฮือเลย อ่ะอย่างน้อยก็ได้สีดาวตัวใหม่มาครับมีชา ไม่ว่าแต่น้องเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงกันแน่วะเนี่ยแต่งตัวแบบผู้ชายนะดูยังไงเหมือนผู้ชายนะ60มา เฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะ60การันตีทองมาแล้ว เยี่ย แหม่นึกว่าจะมาอันแรก ขอเหอะขอเหอะแบบ ขอให้ผมได้สัมผัสแบบไม่ต้องการันตีก็ได้เลยอะไรเงี้ยขอเหอะ มาเถอะ มาเถอะ มาสักทีที่มาแล้ว เฮ้ยแกขอบคุณครับกูว่าแล้ว พูดอะไรไม่เคยมีแบบ ไม่เคยอ่ะไม่เคย เห็นไหม บอกแล้ว ทอง ก็ไม่ใช่ถอให้ออกทองมาก็ไม่ใช่ ก็รอการันตีรอบหน้าแล้วกันนะฮะไป เปิดแม่งเข้าไปเอารอบ เผื่อเสี่ยงดวงตั๋วที่เหลือ เผื่อจะทอง ซึ่งแม่งไม่มีวัน ที่จะทองอยู่แล้ว ได้อีก2ก็คือก็จะได้ประมาณ30โลใช่ไหม <laughs> คนอื่นเขาดวงดีดีนะ คนอื่นเขาดวงดีดี เรานี่ ทำไมดวงถึงเป็นแบบนี้วะเนี่ยฮะ โอเคครับผมจบปิ้ง โอเคครับผมได้มีชา ไป อดไป
来る者は皆客人です。
อีดิลอน 6ไป
やはり私に案内させてくださいな。
จ้า ตามนั้น ไปนี่ก็4ผ่านไป 5 แล้ว
どんなに生活が慌ただしくても人生はゆっくり体験しなきゃ。
จ้า ไหนอีกตัวใหม่มิชา นี่ตัวใหม่ ฮิเมโกะ มิชา กดอีดิลอนด้วยเป็นไง C2 E2 ด้วยเป็นไง
僕の願いは早く大人になることです。
ไงโธ่ E2 ด้วยเป็นไง นั่นแหละครับผม ชีวิตของผมมันก็อย่างนี้แหละชีวิตวันๆของผมมันก็อย่างนี้แหละครับผม เปิดมาไม่เคยนะไม่เคยที่จะได้ตรงตามตู้สักทีนะครับผม ว่าไปก็ได้มาเยอะแล้วครับผมไม่เป็นไร ได้รุ่นมนรุ่นเหมยมาได้ จิงหลิวมาก็โอเคแล้ว ถือว่า แต่มันก็นะ มันต้องรอการันตีอย่างเดียวเลยชีวิตผมอะถ้าไม่การันตีแม่งก็ไม่ได้อะ แต่ก็อีเวนต์เยอะอยู่เดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บอีกทีนึงแล้วกัน อย่างน้อยก็การันตีรอบหน้ายังไงก็ได้แน่นอนอยู่แล้วอะนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็สุดท้ายแล้วก็ Black Swan ก็ ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมชีวิตผมก็ต้องรอการันตีอย่างเดียวนะฮะเพราะงั้นแล้วก็ ความเกลือผมได้ ดึงดูดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับผมใครที่ดูคลิปผมอยู่นะฮะความเกลือนั้นอยู่กับผมไปแล้ว ทุกคนก็น่าจะเปิดได้ Black Swan แบบง่ายๆแล้วนะครับก็หวังว่าจะเปิดกันได้โดยง่ายโดยที่ ไม่ต้อง รอการันตีนะครับแล้วก็การันตีก็ขอให้ออกตรงหน้าตู้แล้วกันนะครับว่าใครอยากจะได้ดันเฮงก็ขอให้ได้ใครอยากได้ Black Swan ก็ขอให้ได้นะครับ ขอให้ได้เผื่อผมด้วยแล้วกันนะครับเอา E3 E4 อะไรก็ว่ากันไปเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ไปนะครับ